สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยนะบรรยากาศดีขนาดอากาศท้องฟ้าก็สดใสเนาะพี่น้องเนาะนะจิตใจก็เบิกบานพี่น้องเอ้ยฮะ อืมอากาศดีพากันตัดหญ้าแฟนแม่ตาเพิ่นมาแต่เวียกแล้วก็ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยแบบนี้อืมตัดอยู่ทางนอกก่อนเพิ่นค่อยสิเข้ามาทางในนะเห็นบ่อืม <laughs> ตัดกระคาบขอบยาพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมอืมนะคันบ่ตัดมันก็ยาวเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมนะพี่น้องอืมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ยแม่ตาก็บ่ได้ขายถูให้ Pardon chérie, j'ai oublié. อืมอืมตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยตาก็สินั่งพิงแดะอืมอืมบรรยากาศมันดี อากาศดีเราก็ตัดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ตัดก็บ่ได้มันยาวหลายก็บ่งามอะนะฝรั่งเขาเจ้าบ่มักให้มันยาวแม่ตาว่ามันเป็นดอกไม้เอเฮือนเลยงามบ่ได้แล้วว่ามันรกโพดแต่ว่าก็ตัดส่ำที่เราตัด แล้วเป็นหยังเพิ่นค่อยอ้อมอันนี้ไว้เพราะว่าหมามันเห่ามันเห็นคนเห็นหยังเห็นหยังมันน้อยหนึ่งมันก็เห่าเพิ่นก็เลยเอาอันนี้มาปิดไว้พี่น้องแม่ตาว่าบ่ปิดก็ได้มันบ่งามเพิ่นก็ว่าบ่หมาเห่าเพิ่นว่าเห็นบ่อันเป็นดำๆนี่นะเป็นผ้ายางเพิ่นก็กัดมันว่าปานนั้นมันยังบ่ทนพี่น้องอืมอืมตัดหญ้าอืม <laughs> ไปตัดผมมามาแต่ร้านตัดผมอืมน้อยๆนี่ก็ตัดโดนเติบเด้อนี่พี่น้องซั่วสิแล้วก็ได้อือใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะพี่น้องบอกให้ตัดแล้วก็เอากระตาห้อยก้นเพิ่นเพิ่นบ่มักเด้อเอากระตาใส่แล้วหญ้าไปแล้วเราเอาไปถอกที่หม้องอื่นน่ะแล้วว่าบ่ปะเฮ็ดแบบซี้แหละให้มันเป็นอันนั้นเลยว่าซั่นเพิ่นว่าหญ้ามันค่อยบ่ขึ้นไวว่าซั่นเพิ่นว่ามามาแล้ว น้อยก็ว่าพี่น้องเอ้ย เนาะเนาะเนาะ เนาะ อืม ยากนะหมาสองตัวนี่แหละลูกสาวเพิ่นนะอืม อืมแม่ตาก็บ่มีแนวเฮ็ดกินก็จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องต้มมันฝรั่งไว้บ่รู้จักสิกินกับหยัง ซีนก็บ่คิดยากเนาะพี่น้องเนาะอืม ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยแม่ตาก็ได้จักเป็นหยังบ่ จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้ากันค่อยว่าหยังเนาะพี่น้องชีวิตคนเฮานี่ก็ได้แม่ตาก็เมื่อยเนาะ บ่นั่นปานใด เมื่อยแล้วก็บ่อยากเว้าบ่อยากว่าอีกพี่น้อง หน้าตาก็จืดจืดแม่ตาก็ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยแฟนเพิ่นตัดหญ้าอืม อืม แม่ตาก็เลาะลิ้นอยู่กับหมาแหละบ่จักสิเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดกินก็บ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดนะถ้าถามเพิ่นเพิ่นว่ากินหยังอะไรจั่งค่อยนั่น ถ้าแม่ตากินหยังก็ง่ายแม่ตาบ่มีหยังก็ไส้กรอก ก็แล้วกินกับข้าวจี่ก็ยังไปนะอืมง่ายไปอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องต้มมันฝรั่งแล้วก็กินนั่นไป เพิ่นก็ง่ายคือกันล่ะ อืม ซั่วสิแล้วนี่ก็โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยอืม อืม ตัดแต่ข้างนี้ก่อนข้างทางหน้าบ้านหลังบ้านค่อยตัดข้างบ่อน Qu'est-ce qu'il y a chérie? Qu'est-ce qu'il y a bébé? บ่ได้ยินเสียงจักดัง ธรรมดาเราใส่กระต้าอันห้อยกระต้าแล้วก็บัดเราตัดแล้วเราก็ไปทิ่มบนอื่นนั่นน่ะหญ้าเพิ่นว่าบ่ เฮ็ดแบบซี้แหละหญ้ามันค่อยนานขึ้นให้มันเป็นอันนั้นโลด Qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce qu'il y a bébé? เห็นบ่ ตัดแล้วแล้วใกล้สิแล้วล่ะแจะนี่เนาะนะ อืม อืม ฮะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง นี่ก็หาตากผ้าแม่ตาส่วนหลายบ่ได้มาตากอยู่นอกดอกพี่น้องตากอยู่ในพุ่นล่ะ ซักแล้วก็จกออกมาตากแล้วก็แห้ง เดี๋ยวก็แห้งนะเนาะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง แล้วละเจนี่พี่น้อง มันบ่ละเอียดปานใดเพราะเพิ่นตัดเพิ่นบ่เอาเอาขี้เหงื่อไปทิ่มมันนะแม่ต้าหั่นเอาไปทิ่มเราบ่ให้ทิ่มแต่ว่าปะแบบซี้แม่ต้าก็ตามใจเพิ่นเนาะ ธรรมดาแม่ต้าหันตัดแล้วกวาดไปทิ่มพร้อมแม่ตาหญ้านี่เพิ่นหันบ่ แต่ว่าแบบนี้แหละมัน มันแห้งแล้วมันปกมันบ่ขึ้นไวเพิ่นว่า มาเจนี่พี่น้อง มาเจนี่ฮะ ไปซีนก็เอาไว้ยามบาดฮ้อนก็พอได้อาบได้หยังหั้นนะพี่น้องให้มันดีมันงามคือของเพิ่นก็บ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็อยู่กันสองคนสามคนไปซี้นะสองคนก็ พอได้อาบเวลาฮ้อนก็พอได้พอได้ลงไปแช่หั้นนะพี่น้องยามฮ้อนนะ <laughs> อันแม่ตามาไปสิแล้วเพิ่นก็บ่อยากให้เมือเพิ่นก็อยากให้อยู่นำเพราะว่าอยู่ผู้เดียวมันก็เหงานะเพิ่นว่า ก็อีต้นเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวแต่แม่ตาหั้นจักจั่งใดเนาะทางนั้นก็ลูกหั้นนะ ตัวมันยาวหลายเด้อ ที่จริงแม่ตาขนไปทิ่ม Tu vois bébé c'est trop long regarde comment il est tombé. Pourquoi tu hein? Si tu mets le panier comme ça on ramasse derrière. Mais là tu veux pas mettre le panier.